สวัสดีครับผมไม่ก็ caster ผมนะอยู่กับแคสเกม Stone Age Begins นั่นเอง เกมนี้เป็นเกมใหม่ซึ่งเป็นเกม RPG ที่ได้รับความนิยมสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งของเกาหลี และเพิ่งจะเปิดที่ไทยเป็นที่แรกด้วยครับผม เป็นเกมแนวเลี้ยงสัตว์สะสมเพชรซึ่งผมชอบอะไรที่เป็นแนวนี้มากนะ คือจะไปฟักไข่มาแล้วก็เลี้ยง ซึ่งอย่างนี้คือเราจะเลี้ยงไดโนเสาร์ผมนะ มีไดโนเสาร์มากกว่า 300 แบบให้เลือกสรรเช่นกัน เราจะไปฟักมันออกมาแล้วก็เอามันมาเลี้ยงแล้วก็ไปสู้ครับผมนะ เป็นอะไรที่เพลินดี เกมแนวเลี้ยงๆอะไรแบบนี้ให้ได้ดูไดโนเสาร์เราเจริญเติบโตไปเรื่อยๆ มาดูซิว่าจะเป็นยังไง ผมจะมาแสดงให้ทุกท่านเห็นครับผมนะ โอเคมาอ๋อแล้วก็ทีมงานที่สร้างเกมนี้ก็เป็นทีมเดียวกับที่สร้างเกมเศรษฐีที่โด่งดังในเกมมือถือด้วยครับผมนะ สุดยอดเลยไหมล่ะไอ้ย่าถ้างั้นอย่างแรกที่ผมจะทำก่อนเลยก็คือการฟักไดโนเสาร์นั่นเองดูซิว่าเราจะฟักกันยังไงมาครับผมโอเค ผมชอบมากเลยในตอนที่ต้องมาเสี่ยงจับอะไรฟักอะไรแบบเนี้ย
ยินดีต้อนรับสู่ห้องวิจัยไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์น่ะ
ดูซิว่าผมจะได้ไดโนเสาร์เทพๆไหม เมื่อเราอยากจะฟักไดโนเสาร์ผมนะก่อนอื่นให้กดที่ศูนย์ฟักไข่ไดโนเสาร์ผมนะขึ้นมาปุ๊บอย่างนี้ มันก็จะมีให้เลือกว่าเราจะสามารถเอาไข่ไหนได้ มันมีบางอันก็สามารถได้ฟรีบางอันก็ต้องซื้อผมนะ ระดับของไข่ในเกมนี้ก็จะมี 5 ระดับครับผมนะ แต่ว่าระดับที่สูงก็จะมีระดับหายากเลื่องลือตำนาน ถ้าได้3ระดับนี้ถือว่าสุดยอดนะผม ดังนั้นครั้งนี้ผมจะมาเริ่มจากการเปิดไข่ที่มันให้ฟรีก่อนละกัน เริ่มจากไข่สุ่มทั่วไป ซึ่งมีระดับความทั่วไปถึงหายาก ถ้าเกิดเราโชคดีเราก็ได้หายากเลยเนี่ยโอเค แต่ว่ามันเป็นของฟรีเนาะถ้าได้หายากก็โชคดีมากเลยอะมา เปิดกันเลยมา ดูซิว่าจะได้หายากไหมไข่สุ่มทั่วไป จัดมา นี่ครับผมนะหยิบไข่มาอันนึง จากนั้นก็แตะที่ไข่เพื่อเป็นการฟักมัน คูเอล่าดับคุณภาพครับผมนะอ๋อเป็นไดโนเสาร์แนวนกนั่นเองไอ้ยาแต่ก่อนจะออกจากตรงนี้ผมขอสุ่มไข่อีกอันนึงก็กันคือไข่สุ่มระดับสูงครับผมนะ จริงๆไข่สุ่มระดับสูงเนี่ยมันสามารถสุ่มได้วันละ1ครั้งสุ่มฟรีได้วันละ1ครั้งครับผมแต่ผมกดไปแล้วไงเลยต้องรออีก23ชั่วโมงกว่าจะสุ่มได้อีกรอบ ถ้าเกิดจะเอาฟรีแต่ถ้าเกิดจะเสียตังค์สามารถเสียตังค์ได้300ก็จะกดได้เลย ผมมี500งั้นผมจะเสียตังค์กดกันแล้วกัน ซึ่งมันสามารถสุ่มการันตีได้ว่าจะได้หายากเลื่องลือหรือตำนาน3ระดับนี้เท่านั้น ถ้าผมได้ตำนานก็คือหายากสูงสุด ถ้าโชคดีได้ตำนานก็สุดยอดนะผมนะ มาดูซิว่าผมจะได้ระดับตำนานไหม กดมา300มาลุ้นกันครับผมนะโอ้ยจัดมา กดแตะไข่ ตำนาน หายากครับผมโอ้เป็นระดับที่ต่ำที่สุดเท่าที่จะกดจากตอนนี้ได้ระดับหายากโอ้ได้อารีนอสนะผมนะ สามารถกดที่ตัวมันเพื่อที่จะดูข้อมูลได้ผม นี่ มันจะมีบอกถึงพลังต่อสู้พลังชีวิตพลังโจมตีพลังป้องกันและว่องไวครับผม และก็บอก skill อะไรพร้อมด้วย นิสัยเป็นยังไงก็บอกได้เหมือนกันนะนี่โอเค เมื่อเราได้ไดโนเสาร์มาแล้วต่อไปแล้วต้องเลี้ยงก็ฝึกฝนมันให้เชี่ยวชาญเพื่อจะได้เก่งๆครับผม แล้วก็กดที่จัดการทีม แล้วก็เข้าไปที่จัดการไดโนครับผม เมื่อเข้ามาแล้วก็เลือกหาไดโนเสาร์ที่เราอยากจะเลี้ยงและฝึกฝน โอเคงั้นผมขอฝึกตัวใหม่ที่ผมเพิ่งได้มาแล้วกันคูเอล่าไดโนเสาร์นกครับผมนะน่ารักแต่ไม่มีนิสัยเย็นชาด้วยนะ การฝึกฝนจะมี 2 อย่างครับผม คือการวิวัฒนาการและการเลเวล การวิวัฒนาการก็คือการที่จะเพิ่มระดับดาวให้กับไดโนเสาร์ตัวนี้ทำให้ความสามารถมันขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง แต่การวิวัฒนาการนั้นจะเพิ่มได้ด้วยการเอาไดโนเสาร์ตัวอื่นมาเซ่นสังเวยผมนะ ก็คือต้องเสียไดโนเสาร์ตัวอื่นไปเพื่อมาเพิ่มค่านี้ แล้วก็อาจจะไม่ใช่แค่ไดโนเสาร์ตัวเดียวเพิ่มได้1ดาวนะ อาจจะต้องใช้หลายตัวกว่าจะเพิ่มดาวต่อครั้งได้ ขึ้นอยู่กับว่าไดโนเสาร์ตัวนั้นมันเก่งมากแค่ไหนครับผม เดี๋ยวผมจะเพิ่มวิวัฒนาการให้ดูก็แล้วกัน ผมจะเอาตัวนี้มาเพิ่มวิวัฒนาการให้คูเอล่าครับผม นี่ จะสังเกตว่าเนี่ยผมสามารถกดครั้งเดียวแล้วมันอัพดาวได้เลยนะ เพราะว่าไอตัวนี้มันดาว2ไง แต่ไอตัวที่ผมเอามาเซ่นสังเวยคือดาว3มันก็เลยอัพได้ผมนะ ถ้าเกิดตัวเซ่นสังเวยคือระดับดาวที่ต่ำกว่าอาจจะต้องใช้หลายตัวกว่าจะวิวัฒนาการได้ แต่นี่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อน โอเค ผมจะวิวัฒนาการคูเอล่าไป1ขั้นบ่า โช เรียบร้อยครับผมคูเอล่าเพิ่มดาวไประดับ3ความสามารถทุกอย่างเพิ่มขึ้นอีก1ขั้นครับผม แล้วก็เลเวลสูงสุดก็จะเพิ่มขึ้นด้วย อย่าง2ดาวรู้สึกว่าจะเลเวลได้แค่20เต็มเท่านั้น แต่ว่า3ดาวจะเป็น30รู้สึกว่าแต่ละดาวนี้น่าจะเพิ่มเลเวลสูงสุดได้เทีย10ครับผม ดังนั้นถ้าเกิดยิ่งวิวัฒนาการเยอะก็ยิ่งได้เลเวลมากขึ้นเรื่อยๆครับผม ดังนั้นก็ถ้าเกิดมีไดโนเสาร์เหลือเฟือแล้วก็เอาพวกที่ไม่ได้ใช้มาวิวัฒนาการได้สบายครับผม ต่อไปคือการอัพเลเวลก็คือเรากดเลเวลมา วิธีการอัพเลเวลคือเราจะให้ไดโนเสาร์เรากินหญ้าครับผมนะไดโนเสาร์เราไม่กินเนื้อมันโหดร้ายต้องกินหญ้าแน่ๆเราสามารถกดเลือกหญ้าที่เรามีได้ให้มันครับผมนะนี่เราผมกดอันนี้ไปโป๊ะ แน่มันก็จะสามารถเพิ่มเลเวลได้เรื่อยๆครับผม สามารถเพิ่มได้ตามต้องการ ยิ่งเลเวลเยอะความสามารถก็ยิ่งเพิ่มขึ้นแน่นอนอยู่แล้วครับผมนะ นี่สามารถเช็คได้กดดูตรงนี้ก็ได้กดปุ๊บนี่มันก็จะขึ้นได้เท่าไหร่นี่เพิ่มพลังโจมตีไปเพิ่มพลังชีวิตไปอะไรอย่างนี้โอเค วิธีการฝึกฝนก็มี2อย่างนี้ผมนะหลักๆก็ไปฝึกฝนอย่าลืมฝึกฝนกันด้วย และก็เรายังสามารถเพิ่มความสามารถของไดโนเสาร์ได้จากอีก2อย่างผมนะคือการเพิ่มทักษะหรือว่าอุปกรณ์ กดจัดการทักษะครับผมนี่ มันก็สามารถเพิ่มเลเวลของทักษะหรือว่าจะเรียนรู้ใหม่ได้ ตอนนี้ผมเรียนรู้อันนี้ใหม่ได้ผมจะกดเรียนรู้ก่อนละกัน กดมาโจะแต่ว่าการเรียนรู้ทุกอย่างนั้นต้องใช้หินปัญญาในการทำนะ ดังนั้นต้องดูให้ดีว่าเรามีหินปัญญาครบไหมถึงจะเรียนรู้ได้ผมนะ ตอนนี้ผมมีหินปัญญาครบแล้ว สามารถเรียนรู้ skill นี้ได้ เรียนรู้มาเปาะนี่ ชึง คูเอล่าของผมก็จะได้ skill ใหม่ให้ผมนะ skill นี้ความเจ็บปวดที่น่าประหลาดมีโอกาส 30% สร้างความเสียหาย 110% ของพลังโจมตีอ๋อ skill ติดตัวโจมตีปกติสามารถเพิ่มมีโอกาส 30% เพิ่มพลังโจมตีได้อ๋อแจม โอเค แล้วก็สามารถเรียนรู้ได้เรื่อยผมนะ ถ้าเกิดมีอุปกรณ์เราสามารถเรียนรู้ได้เรื่อยๆผม และก็เราสามารถตีบวก skill ได้ผมนะนี่กดบวกตรงนี้ปุ๊บมันก็จะตีบวกไปเรื่อยๆผมตีบวก10เลยแล้วกันนะเสียตังค์ไปนี่มันก็บอกว่าใช้ตังค์เท่าไหร่ที่ตีบวก และความสามารถก็จะเพิ่มขึ้นครับผมกดไปอัปเกรด skill โชว์เลเวล skill 11 เรียบร้อย นี่คือการอัปเกรด skill ครับผม ต่อไปเป็นการจัดการอุปกรณ์ ถ้าเรามี rune โจมตีหรือว่า rune อะไรต่างๆเนี่ยมาสามารถสวมใส่ได้ ผมมี rune หนึ่งผมใส่ให้ตัวนี้ไปแล้วนี่ครับผมนะ คือ rune โจมตีระดับหายาก สามารถเลื่อนขั้น rune หรือว่าอัปเกรดได้ แต่เราก็ต้องมีอุปกรณ์มากพอครับผม แต่ตอนนี้ผมยังไม่มีอะไรที่จะมาเพิ่มความสามารถ rune ได้เลย ดังนั้น ถ้าเกิดทุกท่านมี rune และเกิดมี rune มากพอที่จะเพิ่มความสามารถได้ก็อย่าลืมมาเช็ค และก็เพิ่มความสามารถให้มันด้วยนะครับผม โอเค เท่านี้แล้วก็ทำการฝึกฝนและก็เตรียมตัวไดโนเสาร์เราเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเป็นการเอาไปศึกจริงครับผมนะ งั้นก็มาเริ่มเข้าศึกการผจญภัยกันเลยมา กดเข้าไปการผจญภัยครับผมไปแล้ว โอเค เมื่อเข้าอยู่แผนที่นี้แล้วก็พร้อมที่จะต่อสู้แล้วผม สามารถเลือกด่านที่จะต่อสู้ได้ตามต้องการ แต่ต้องปลดล็อกได้ด้วยนะ ซึ่งตอนนี้ผมขอกลับไปเล่นด่าน1ต่อ4แล้วกัน เพราะว่าดาวผมยังไม่ครบเห็นไหมมันจะมี4ดาว อันนี้ผมได้แค่3ดาว เพราะอะไรเดี๋ยวผมจะบอกให้ทุกท่านฟังครับผม กดตรงนี้มา นี่ครับผมนะ เพราะว่ามันจะมีภารกิจตรงนี้ในทุกด่าน เราต้องอาจจะต้องคอยเช็คว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างถึงจะได้4ดาวครับผม ตอนนี้ผมทำทุกอย่างหมดแล้ว ผมขาดอันนึงที่ผมยังไม่ได้ทำในด่านนี้ ก็คือผมยังไม่ได้ใช้ทักษะผู้ฝึกสัตว์1อัน โอเค เมื่อพร้อมแล้วเราก็กดตรงนี้ได้เลยครับผม โชว์ มันก็จะเข้ามาสู่หน้านี้ครับผมนะในการหน้าที่เราจะสามารถเลือกไดโนเสาร์มาต่อสู้ว่าจะเอาตัวไหนได้บ้าง ผมจะกดจัดวางอัตโนมัติโชว์มันก็จะเลือกไดโนเสาร์ที่มันเก่งที่สุดมาให้เราได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องอะไรมากครับผม ผมแนะนำให้ทุกท่านกดจัดวางอัตโนมัติก่อนช่วงนี้นะกดไป เมื่อจัดวางพบแล้วเราก็กดเตรียมตัวผจญภัยกันได้เลย กดไป และเมื่อเรากดเตรียมตัวผจญภัยเราก็จะมีสามารถชวนเพื่อนมาสู้กับเราได้ครับผม แล้วก็เลือกคนที่เก่งๆมา หูเลเวล21 คนกมลวันนี่เขา4ดาวเลเวล12หรือเราจะเอาเลเวล21ดี เอาอันนี้ดีกว่า4ดาว จัดมาเท่านี้พลังต่อสู้เราจะเพิ่มขึ้นแล้วก็เริ่มผจญภัยกันได้เลย ชวนเพื่อนมาแล้ว นี่ครับผมนะ และระหว่างการรอโหลดมันก็จะมีการสอนเทคนิคให้ด้วย ผมแนะนำให้ทุกท่านลองดูเทคนิคตอนที่รอโหลดนะผม มันจะบอกค่อยๆสอนเทคนิคที่น่าสนใจมา แนะนำให้ทุกท่านลองชมดูโอเค แล้วก็กดมาครับผม แล้วที่สู่หน้าต่อสู้นี่ครับผมนะ ผมชอบอย่างนี้คือเกมนี้มีฉากการต่อสู้ที่เป็น 3D ค่อนข้างจะอลังการงานสร้างที่เป็นเกมมือถือนะแต่ดูอลังการงานสร้างมากครับผม โอเค ก่อนอื่นก็เมื่อกี้ quest บอกให้ผมต้องใช้ skill ผู้ช่วยใช่ไหมผมต้องใช้ skill ก่อน ผมมี skill อยู่2 skill คือ skill ที่สามารถชี้ว่าเราจะโจมตีตัวไหนได้ แล้วก็ skill จับ จะจับดีไหมเดี๋ยวผมสอนทุกท่านจับด้วยงั้นเดี๋ยวผมขอโจมตีก่อนรอบแรก ถ้าเกิด skill สว่างเราสามารถใช้ skill ได้ครับผมนะ กดค้างไว้สามารถเห็นความสามารถของมัน แต่ผมยังไม่ใช้แล้วกัน ผมโจมตีธรรมดาก่อนกด action ตรงนี้ปุ๊บ มันก็โจมตีธรรมดาไปครับผมนะ จะเลือกโจมตีอัตโนมัติ เรียบร้อย ทีนี้ผมจะแสดงการจับให้ทุกท่านดูผมนะ มันสามารถจับไดโนเสาร์ได้โดยไม่ใช่แค่ฟักนะ ถ้าเกิดถูกใจตัวไหนเราจับตัวนั้นได้เหมือนกัน กด skill จับเข้าไปแล้วก็เลือกตัวที่เราอยากจะจับครับผมนะ ผมจะเลือกจับตัวนี้แล้วกัน เมื่อกดพร้อมแล้วเราก็กด action ตัวอื่นก็จะไปโจมตีธรรมดาแล้วก็จะจับมันมาดูที่ว่าผมจะจับได้ไหม จับกุมมา ล้มเหลวครับผมนะ ไม่ใช่ว่าจะจับได้แบบสบายๆผมนะ มีโอกาสล้มเหลวเหมือนกัน เวรกรรมอดจับเลย แต่ผมใช้ท่าแล้วผมใช้ท่าไปแล้วหนึ่งครั้ง ภารกิจของผมน่าจะสำเร็จแล้ว แล้วก็มาถึงด่านบอสของตรงนี้ครับผมนะ โอ้บอสเต่าไดโนเสาร์รุ่นเต่าครับผมไอ้ยาแล้วผมก็ได้ skill เพียบเลยเนี่ย จากนั้นเมื่อเราต้องการจะเอาตัวเพื่อนเรามาช่วยแล้วก็กดตรงนี้ได้ครับผมนะ เนี่ยคือตัวสำรองของเราแล้วก็นี่ก็ตัวเพื่อน กดตัวเพื่อนมา มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับผม และเมื่อเรามี skill หลายอันแล้วเราสามารถที่จะกดตามลำดับได้ครับผมนะ อย่างผมเอา skill นี้ก่อนโจะต่อไปก็ต่อเนื่อง ต่อไปก็อันนี้ มันจะขึ้นเลขมาว่าจะทำอะไรก่อน อย่างตอนแรกผมจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ จากนั้นก็ใช้ skill นู้นนี้นั้น 1 2 3 4 เป็นลำดับครับผมนะ เราสามารถกำหนดลำดับการทำก็ได้ จากนั้นผมก็จะจับตัวมันอีกกูจะจับให้ได้สักตัวครั้งนี้ <laughs> จับตัวนี้โอเคเท่านี้ก็เรียบร้อยผมนะกำหนดลำดับการใช้ท่าต่างๆ ครบแล้วกด action เปลี่ยนตัวชึบ แล้วก็จับมันโชว์ได้ไหมรอบนี้ ได้แล้วผมนะ ผมจับได้แล้ว เดี๋ยวดูกันว่าเป็นไงผม แล้วก็ใช้ท่ารวมพลัง อ๋อบอสมันก็ใช้ skill เพิ่มพลังป้องกันเหมือนกัน ต่อยครับผม กัดมันอีกไอ้ยาโอ้โห เมื่อกี้แม่งใช้ท่าเยี่ยวหมาแบบเมื่อกี้ผมเห็นท่าแม่ง <laughs> เนี่ยผมนะท่ามันก็จะมีท่าฮาแบบเนี้ยเวรเฮ้ย หมาผมแม่งโจมตีแล้วก็ใช้ท่าเยี่ยวหมาตอนสุดท้ายเวรเฮ้ย มันดูฮามากเลย โอเคแล้วผมทำภารกิจเสร็จแล้ว เรียบร้อย นี่ครับผมนะ แล้วเมื่อเราจับมาแล้วสามารถกดตรงนี้ได้เราต้องทำให้มันเชื่องกันถึงจับได้จึ๊บ เรียบร้อยทำให้เชื่อง เมื่อเราจับมาทำให้เชื่องสำเร็จแล้วก็จับมันมาได้แล้วครับผมเย้ ได้ไดโนเสาร์ตัวนี้มาแล้วเพนทัสนั่นเอง น่ารักนะเนี่ยดุกดิกดุกดิกดี <laughs> เรียบร้อย แล้วก็ส่งของขวัญเป็นเพื่อนไหมได้ และนั่นแหละครับคือพื้นฐานการโจมตีการต่อสู้ของเกมนี้ แต่ว่ามันก็ยังมีวิธีที่สบายกว่านั้นอยู่อีก ผมจะกดด่านต่อไปให้ทุกท่านดูวิธีที่สบายที่ผมพูดถึงในกรณีที่ทุกท่านอยากจะฆ่าเพื่อให้ผ่านๆไปผมนะ กด auto แม่งเลยตรงนี้ครับผมนะจบ มันก็จะโจมตีอัตโนมัติให้เราเราไม่ต้องทำอะไรเลยครับผม ง่ายมากเลยครับ <laughs> นะ เรานิ่งๆเลย ใช่ เรียบร้อยผมนะจัดการบอสก่อนเลยครับผมนี้ หาท่าหมาของผมมากเลยโจมตีปุ๊บแล้วก็เยี่ยวใส่ไอ้เวนโอ้ยนี่มันชาร์จ skill แล้วผมนะโอ้โหโดนแน่ อูลิงต่อยโอ้โห ตัวนั้นมันบ้าพลังครับผมนะ <laughs> ไดโนเสาร์ผมตัวนั้นแม่งบ้าพลังมากเยี่ยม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  โอเค แล้วเราก็เจอบอสของด่านนี้ผมนะเป็นตัวปลาพยูน <laughs> ไดโนเสาร์ปลาพยูน มีท่าโอ้โหสั่งขี้มูกแล้วตบใส่ <laughs> ท่า skill ในเกมนี้มันฮาดีครับผมนะตัวละครก็น่ารักมุ้งมิ้งดีมาก <laughs> เหมาะสำหรับทุกท่านที่ชอบของน่ารักเนี่ย มันเยี่ยวใส่แก <laughs> ไอ้เวน โดนต่อยเรียบร้อยผมนะบอสตายที่เรียบร้อยลูกน้องก็ตายตาม ผ่านด่านนี้เป็นที่เรียบร้อยครับผมถ้าเราฝึกฝนไดโนเสาร์จนเก่งมากเราสามารถผ่านด่านได้ง่ายเลยครับผม นั่นแหละครับคือการต่อสู้ขั้นพื้นฐานทั้งหมดมันยังมีเทคนิคการต่อสู้แบบยิบย่อยอยู่แต่ทุกท่านขอแนะนำให้ทุกท่านไปลองเรียนรู้เองตอนที่เล่นกันดีกว่าครับผมและก็ผมจะขอแนะนำอีกอย่างหนึ่งถ้าทุกท่านเก็บ4ดาวได้ครบทั้งหมดในแมปนี้นะทุกท่านจะสามารถได้ไข่สุ่มไดโนระดับเลื่องลือถึงตำนาน2ระดับหายากที่สุดได้ผมขอแค่ทุกท่านทำ4ดาวให้ครบอ่ะทุกท่านก็จะได้ไข่สุ่มเลื่องลือกับตำนานจะได้แค่2อันตัวนี้เท่านั้นเลื่องลือกับตำนานถ้าได้ตำนานก็สูงที่สุดแล้วอ่ะดังนั้นขอแนะนำให้ทุกท่านเล่นภารกิจให้ได้4ดาวทุกอันลองดูว่ามันให้ทำอะไรบ้างทำให้ครบ4ดาวทุกแมปทุกท่านจะได้อันนั้นนะผมนะเนี่ยจะได้ไข่สุ่มไดโนเสาร์ในตำนานมาใช้ฟรีๆนะลองดูครับผมและนอกจากการต่อสู้จากแมปธรรมดาแล้วเกมนี้ก็ยังมีการต่อสู้อีกมากมายหลายรูปแบบรอทุกท่านอยู่ครับผมนะทุกท่านเก่งขึ้นแล้วทุกท่านก็จะสามารถเข้าสู่การต่อสู้อีกหลายรูปแบบได้อย่างเช่นอันนี้ ชนเผ่าผมว่าน่าจะเป็นระบบกิลด์อะไรแบบนี้เมื่อเลเวล20แล้วสามารถรวมเป็นชนเผ่าแข็งแกร่งได้เนี่ยจากนั้นก็มีระบบกองกำลังอีกกองกำลังนี้ก็คือเราสามารถที่จะไปร่วมเข้าร่วมกับคนอื่นมาเพื่อที่จะรวมพลังเป็นจัดกลุ่มเป็นปาร์ตี้เพื่อจะไปต่อสู้กับไดโนเสาร์ที่เป็นกลุ่มก้อนเหมือนกัน เราจัดกลุ่มกันเพื่อไปจัดการกับไดโนเสาร์กลุ่มมากด้วยกันครับผมนะเป็นอะไรที่ต้องใช้ความร่วมมือกับผู้เล่นด้วยกันแน่เป็นอะไรที่น่าสนใจมากครับผม และก็มีระบบล่าไดโนเสาร์ครับผมนะระบบนี้เราสามารถสู้กับบอสใหญ่ได้ครับผมสามารถร่วมมือกับคนอื่นเพื่อจัดการกับบอสใหญ่ตัวเบ้อเร่อเทอได้ถ้าเกิดทุกท่านถึงด่านผจญภัย3ต่อ10ทุกท่านสามารถเข้าเล่นโหมดนี้ได้ไปที่มันขึ้นเยอะครับผม แล้วก็ยังมีระบบฟาร์มไดโนเสาร์เป็นฟาร์มที่สามารถฝึกอารมณ์ไดโนเสาร์ได้เพิ่มขึ้นอีกขั้นครับผมนะถ้าเกิดเลเวล12ก็สามารถใช้ระบบนี้ได้ แล้วก็มีแท่นบูชาเจตภูมิถ้าทุกท่านอยากจะหาหินปัญญาแล้วก็ต้องมาเล่นไอโหมดนี้ได้เช่นกัน และระบบสังเวียนระบบ PVP นั่นเองทุกท่านสามารถสู้กันเองได้ใช่ฝึกไดโนเสาร์กันให้เก่งแล้วไปดวลกับผู้เล่นคนอื่นมาดูซิว่าใครจะแกร่งที่สุดอะไรแบบนี้เวล13ทุกท่านจะสามารถดวลกับคนอื่นได้ครับผม และก็ระบบถ้ำมายาซึ่งเป็นระบบมินิเกมเขาวงกตสามารถได้ไอเทมมาเพิ่มได้เรื่อยๆครับผมขอแค่ไปเล่นมาก็สามารถได้ไอเทมได้ตามต้องการโอเคงั้นผมขอตัด part แต่เพียงเท่านี้ก่อนผมนะก็จบแล้วสำหรับการแนะนำเกม Stone Age Begins นั่นเองเป็นเกมที่เลิศหรูอลังการภาพสวยสดงดงามและก็ตัวละครน่ารักถ้าใครที่ชอบเล่นเกมแนวน่ารักเลี้ยงสัตว์อะไรแบบนี้ก็ไปเล่นกันได้ผมนะเล่นฟรีแล้ววันนี้ถ้าใครที่อยากเล่นเกมนี้ผมจะทิ้งลิ้งค์ดาวน์โหลดไว้ที่กล่อง description ด้านล่างไปดาวน์โหลดกันได้ผมนะถ้าใครอยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเกมนี้หรือว่ากิจกรรมต่างๆในเกมนี้ก็ไปติดตามได้ที่แฟนเพจ Stone Age Begins ด้วยเช่นกันครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับเพื่อนฝูง